สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของก็ขอบคุณเจ้าของที่นำแมวตัวนี้มาให้เราดูแล และก็อาจจะเป็นวิทยาทานกับ คนที่เลี้ยงสัตว์โดยทั่วไปสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาเดียวกันก็คือ ตัวนี้วันนี้เราได้มีการ เหมือนกับตรวจ น้องแมวก็น่าจะอยู่ในอายุช่วงประมาณ ไม่เกินหนึ่งปี เพราะว่ายังเด็กอยู่แล้วก็เป็นเพศเมียก็คืออพบว่าตาของเขาทั้งสองข้าง มีอาการของอ น้ำตาขี้ตาหรือว่าตาเป็นหนองในปริมาณที่มาก โดยเดิมทีตาข้างหนึ่งมีภาวะของการสูญเสียการมองเห็นอยู่แล้ว ซึ่งก็ได้รับการรักษาอยู่แล้ว และเผอิญวันนี้ อาอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติการอะไรไม่รู้เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจกันกับคุณหมอปาล์มทำให้มีหนองในตาทั้งสองข้างโผล่ขึ้นมาเดิมที่ตาข้าง ขวาจะมองเห็นหรือว่าไม่มีหนองหรือว่ายังไม่ได้ เหมือนกับสูญเสียการมองเห็นเหมือนตาด้านซ้าย และก็เจ้าของก็เหมือนกับตกใจก็เลยพามาตรวจที่อันยองเดิมที่ได้รักษาอยู่แล้วมีที่รักษาประจำอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณหมอปาล์มตรวจแล้วพบว่าแมวตัวนี้เป็นอะไรบ้าง ที่ทำให้ตาเป็นสภาพแบบนี้คะ
ค่ะก็ ก่อนอื่นนะคะก็มี ดูจากภายนอกก็มีขี้ตาเขียวค่อนข้างมากนะคะ ตัวนี้ก็คือ แค่ภายนอกเราก็มองว่าเหมือนมีการติดเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กระจกตาเยื่อบุตาของเขาเองนะคะ ก็มีการติดเชื้อค่ะ เราก็เลยทำการ คลีนล้างนะคะ ทำความสะอาดพวกคราบเอ็กซูเดตคราบสิ่งคัดหลั่งต่างๆออกให้ก่อนค่ะ เพื่อ ป้องกันการรบกวนในการตรวจนะคะ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะพิจารณาย้อมสีกระจกตาค่ะ เพื่อดูว่ากระจกตาเป็นแผลหรือเปล่า ทำไมเราถึง เอ่อ เราทำไมเราถึงมีสิ่งคัดหลั่งเป็นหนองแบบนี้นะคะ ก็หาสาเหตุกันนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการล้าง หลังจากนั้นย้อมสีตาเราแล้วเราก็ล้างออกนะคะ คราวนี้เราก็มาส่องดูก็จะพบว่าคนนี้มีแผลที่กระจกตาทางด้านซ้ายค่อนข้างหนักนะคะ ส่วนด้านขวายังไม่มีแผลแต่ว่าเยื่อบุตาอาจจะเริ่มติดเชื้อทำให้มีขี้ตาเขียวทั้งสองฝั่งค่ะ โดยปกติแล้ว เราจะไม่แนะนำการใช้ยาหยอดตาที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์นะคะ ในกรณีที่มีแผลที่กระจกตาแบบคนนี้ค่ะ ซึ่ง ยาเดิมที่เขาใช้อยู่นะคะ ก็จะมีน้ำตาเทียม มียาสเตียรอยด์แล้วก็มีตัวขยายม่านตาค่ะ ตอนนี้หลังจากตรวจว่ามีแผลที่กระจกตาก็เลยสั่งให้เจ้าของงดยาชนิดนี้ไป เราเพิ่มยาหยอดตาเป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อแทนนะคะ
สำหรับในเรื่องของการรักษาตาที่เป็นแบบนี้ คุณหมอคิดว่าในแผนที่เราดูและเราได้สัมผัสเราตรวจครั้งแรก โดยการที่เราก็คือตรวจภายนอกก็คือวัดว่า เหมือนกับย้อมสีตาเพื่อดูว่าความเสียหายของกระจกตาเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืม
ต่อแต่นี้คุณหมอคิดว่า ในการรักษาเราควรพิจารณาเรื่องไหนเป็นเรื่องที่สำคัญ
ตอนนี้ค่ะก็สิ่งสำคัญก็คือน้องมีแผลที่กระจกตานะคะ ก็ต้องป้องกันไม่ให้กระจกตาที่มันบางๆเนี่ยค่ะ มันแตกทะลุ เพราะว่า หากแตกทะลุแล้วเนี่ยโครงสร้างในดวงตาก็จะเสียไปนะคะ กลายเป็นตาฝ่อบอดสนิทเลย แต่ถ้าเกิดเรารักษาให้กระจกตาคืนกลับมาได้ โอกาสที่จะ ยังพอมองเห็นหรือว่าคงรูปของลูกตาเอาไว้ได้ก็ยังจะเป็นปกติค่ะ คนนี้ก็ปรับมาเป็นยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะคะ หยอดตาถี่มากขึ้นแทนยาสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ทานยาฆ่าเชื้อควบคู่กัน ซึ่งคุณเจ้าของมีอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่เราเพิ่มเติมให้ ก็จะเป็น ตัวยาลดอักเสบนะคะ นี่ก็คือป้อนตัวยาลดความปวดเกร็งความเจ็บดวงตานะคะ เพราะว่ากระจกตาเนี่ยจะมี เส้นประสาทมาเลี้ยงค่อนข้างเยอะ การมีแผลไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ก็จะสร้างความเจ็บปวดให้กับเขานะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าน้องแมวจะตาหลี่มีน้ำตาไหลตลอดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอาการของการเจ็บปวดดวงตาปวดเกร็งดวงตาค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เลยนะเป็นไปได้ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นถ้ามาเต็มอย่างมาที่อันยองเลย
ค่ะ
อันยองเป็นคนดีไซน์ในการรักษานี่สิ่งที่จำเป็นหรือว่าตัวยาที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นยากินหรือว่ายาฉีดคุณหมอจะเลือกกี่ตัวสำหรับตัวนี้หรือว่ากรณีความรุนแรงของตัวนี้นะคะ
ค่ะสำหรับคนนี้ค่ะ ถ้าขี้ตาเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ควรจะให้ทั้ง ยาหยอดตา น้ำยาพวกแบบน้ำตาเทียมค่ะ สองอย่างที่จำเป็นสำหรับยาหยอดตานะคะ ส่วนยาที่ทางด้านร่างกายทางด้าน systemic หรือว่าระบบร่างกายก็ควรจะฉีดยาปฏิชีวนะให้ หรือจะไปป้อนยาก็ได้ในกรณีที่เจ้าของสามารถป้อนยาได้ค่ะ กับยาลดความอักเสบปวดเกร็งตาสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือต้องใส่คอลล่าตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นการที่เราหยอดตาหรือกินยามากเท่าไหร่ หากน้องแมวยังเกาตาถูตาได้ แผลก็จะไม่หายและมีโอกาสแย่ลงได้ค่ะ
สำหรับในเรื่องของตา ตาเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอวัยวะที่มีระบบประสาทมาเลี้ยง ในปริมาณที่เยอะ และก็เป็นอวัยวะที่มีเส้นประสาทที่เล็ก มิฉะนั้นเวลาที่เกิดอุบัติเหตุกับดวงตา ถ้าในมุมมองของอันยองหรือว่าคุณหมอปาล์มนี่ คุณหมอปาล์มคิดว่าอันดับแรกที่เจ้าของควรคำนึงถึงคืออะไร อย่างเช่นเกิด เรื่องของตาเจ็บตาโดนตีตาหรือว่าตาบอด แบบเฉียบพลันอย่างเงี้ยเราควรมาหาหมอหรือให้หมอตรวจก่อนที่จะไปใช้ยาโดยที่ไม่มีความเข้าใจนี่ ระยะเวลาที่แบบพอมีโอกาสในการมองเห็นของแมวตัวที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมง
จริงๆวันแรกๆเลยค่ะที่เราดีเทคได้ว่าแมวเราตาเจ็บตาปิดอะค่ะก็ควรจะมาตรวจให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้แล้วกระจกตา เป็นแผล ทะลุนานมากขึ้น หลังจากที่ไม่สามารถกู้การมองเห็นได้แล้วก็หมอก็ทำได้แต่คุมการติดเชื้อนะคะไม่สามารถที่จะทำให้น้องกลับมามองเห็นได้เพราะฉะนั้นก็ควรพามาตรวจ เร็วที่สุดเท่าที่พามาได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสายไปแล้วจะมาถามหมอว่าน้องจะกลับมามองเห็นไหมหมอก็จะตอบไม่ได้ค่ะว่าจะมองเห็นหรือไม่ก็ต้องพามาให้ตรวจเร็วที่สุดนะคะหรือถ้ามาตรวจไม่ได้ใส่คอลล่าเอาไว้ก็ยังดีค่ะเพื่อป้องกันการแย่ลงในกรณีที่เรายังไม่มีเวลาพามาหาคุณหมอสิ่งที่ทำได้ก็อาจจะใช้น้ำตาเทียมของคนหยอดตาให้ไปก่อนนะคะวันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะก็จะช่วยประคองอาการในระหว่างที่เรายังไม่มีเวลาพามาหาสัตวแพทย์หรือเลือกใช้ยาที่เหมาะสมค่ะ
สำหรับตัวนี้คุณหมอคิดว่าเราสามารถที่จะกู้ตาข้างที่เสียหายไปแล้วกลับมาได้ไหมข้างที่ติด สีเยอะๆก็คือข้างด้านซ้าย
เอ่อคิดว่าแผลที่กระจกตาจะค่อยๆดีขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะก็เดี๋ยวครบหนึ่งสัปดาห์จะสอบถามอาการเจ้าของไปอีกทีว่า ภาพก่อนการรักษาและหลังการรักษาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยความหลีบตาเจ็บตาความบวมของเยื่อบุตานี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดที่แผลกระจกตาทำให้ตาติดเชื้อเป็นหนอง หรือ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความเจ็บป่วยหรือว่า เชื้อโรคที่ทำให้มีผลต่อดวงตา
อืม
ได้เหมือนกันอันนี้เราก็คือเหมือนกับ มามาเจอตอนที่เขาป่วยอยู่แล้วแล้วก็ได้แค่ทำให้สิ่งที่เป็นอยู่มัน ประคับประคองเพื่อให้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้แย่ลงโดยการ ให้ยาหยอดตาและก็แนะนำเรื่องของการทำความสะอาดตาที่สำคัญก็คือ คุมการติดเชื้อให้ได้ แล้วก็ใส่คอล่าเพื่อไม่ให้เขาไปเกาตา คือสัตว์เขาก็คือเป็นสัตว์บางทีเขาระคายเคืองหรือว่าเจ็บปวดเขาก็พยายามจะเอาสิ่งที่เขาเจ็บปวดอย่างเช่นเจ็บปวดที่ดวงตาหรือคันตาเขาก็จะพยายามช่วยตัวเองแบบ ภาษาของเขาซึ่งบางทีการช่วยตัวเองของเขาหรือว่าร่างกายเขา มาสมาน ในดวงตาบางทีมันก็ทำให้เยื่อตายึดติดกันได้อย่างตัวนี้ก็คือเขาพยายามที่จะเอาขี้ตาออกเขาก็ทำให้เล็บเขาเกาตาสิ่งสำคัญก็คือคอร่ากับปัญหาเรื่องดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคลิปนี้เราก็หวังว่าจะเป็นวิทยาทานให้ท่านที่เจอปัญหานี้อยู่หรือว่าคนไหนที่มีประสบปัญหาเรื่องดวงตาเกี่ยวกับน้องแมวน้องหมาหรือสัตว์เลี้ยงก็ขอให้รีบไปพบแพทย์ก่อนที่จะเลือกใช้ยาเพราะว่า ปัญหาบางปัญหาเลือกใช้ยาให้ถูกกับโรคจะดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณเจ้าของที่ไว้ใจให้เรารักษาและที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะเข้ามาชมเข้ามาแชร์เข้ามาให้ความรู้และเข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ